เนี่ยก็ต้องปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์ ไม่งั้นก็ไม่ได้ถ้าไม่บริสุทธิ์ก็ยังไม่สามารถที่บอกว่าเราต้องบริสุทธิ์ ครับเพราะนั้นเขา ที่อยู่ในในการกลับมาคราวเดียวเอาย้อนไปกลับมาสูตรแรกก่อนเนาะที่กลับมาคราวเดียวก็คือกลับมาเป็นมนุษย์ หลังจาก อ่าเป็นมนุษย์แล้วตายไปแล้วยังอ่าไม่ได้ทำขององค์ก็กลับมาเรียนต่อมาศึกษาต่อแล้วก็มาเข้าวิชาพระโสดาปัตติผลเหมือนเดิม นะครับแล้วก็เข้าไปสู่วิชาพระ สกทามีซึ่งอาจจะเรียนแล้วไม่จบ มาเหมือน เหมือนกับท่าน อ่าอะไรนะ ท่านท่านอะไรที่เรียนออกไปลูก อ่าพระสาวกท่านอาจารย์ท่านสิริพรใช่ไหม หรือท่านอะไรที่ขับสองแถว
ท่าน
ท่านนั้นเรียนเรียนไม่จบใช่ไหม
ท่าน
แต่ว่าคนละระดับเฉยๆ
ที่ ละเดช
ใช่ นะ
ไม่ใช่จำไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ ต้องมาเรียน
ไม่เป็นไรไม่
สาธุ
ก็คือพระสาวกที่ที่มาเรียนนะแล้วก็ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นแล้วก็ท่านรัศลินอย่างเงี้ย เพอเพอไม่จบแต่ว่าก็มีหลายระดับชั้นไง พอท่านเรียนแล้ว ท่านอะไรนะจิรศักดิ์
จิรศักดิ์ใช่เจ้าค่ะ
ท่านเรียนแล้วยัง ยังไม่ได้วิชาขององค์ครบสี่วิชา เพราะฉะนั้นพอกลับมา ตายไปก็มาเกิดตามบุญก็ต้องมาเรียนต่อแต่ไม่รู้เรียนกับครูบาอาจารย์ท่านใดเพราะมันคนละภพคนละชาติแล้ว ก็ต้องเรียนใหม่ ก็ต้องเริ่มหนึ่งใหม่เหมือนกัน แต่แต่เริ่มหนึ่งเขาก็จะมีอินทรีย์ที่แข็งแรงกว่าคนที่ยังไม่ได้เริ่ม มันก็เหมือนกับ ท่าน พบหรือว่าท่าน บุญรอดเงี้ย ท่านก็ต้องมาอยู่โลกนี้คราวเดียวแล้วก็ต้องมาศึกษา พระธรรมวินัยของพระองค์แล้วก็เข้าสู่วิชาของพระองค์ จนกระทั่งถึงบรรลุถึงวิชาพระสกทามี เพราะนั้นก็ ถ้าเอาตามพระสูตรตามพระสูตรพระสูตรแรกกันเนาะ พระสูตรแรก ที่มาสู่โลกนี้คราวเดียว แล้วในในการในการปฏิบัติเนี่ยเพื่อความบริสุทธิ์เนี่ย ก็ต้องให้ให้บริสุทธิ์ ตามระบบของ ถ้าไม่ไม่บริสุทธิ์ตามระบบองค์ ก็ไม่สามารถที่จะ ไปถึงธรรมตามที่องค์ทรงตรัสได้ เพราะฉะนั้นบริสุทธิ์ตรงเนี้ย ตรงไหนบริสุทธิ์ก็คือต้องมาฝึกให้ได้ขันธ์ห้าให้ขันธ์ห้าเขาบริสุทธิ์พอขันธ์ห้าบริสุทธิ์ปุ๊บลมหายใจปัสสาวะเขาถึงจะดับ เห็นไหม แต่บริสุทธิ์นี้เขาก็มีมีการบริสุทธิ์ที่ไม่ไม่ไม่เสมอกันเนื่องจาก
อ๋อ
เหมือนแบบที่ท่านอาจารย์เรียนรู้กันตอนเนี้ย เสมอกันไหมเวลาเขาบริสุทธิ์
บรร บรรลุแล้วเสมอกันเจ้าค่ะ
เขามีงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุด ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์นี้จะค่อยๆศึกษาทีละนิดค่อยๆรู้ทีละนิดแต่เมื่อบรรลุแล้วบรรลุเลย เพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์ก็จะทำให้ คำว่าบริสุทธิ์เนี่ยก็คือทำให้ สติปัฏฐานสี่ข้างในเขาบริสุทธิ์ นะครับการพิจารณา กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาแค่ค่อยๆบริสุทธิ์ค่อยบริสุทธิ์ค่อยค่อยบริสุทธิ์เหมือนกับการที่เราอาบน้ำชำระร่างกาย น้ำชำระร่างกายที่หน้าตาที่ที่ผมที่หน้าลงไปนะครับลงตามร่างกายแขนขาลงไปเพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์ก็จะค่อยๆบริสุทธิ์ค่อยๆสะอาดทีละนิดทีละนิด แต่ถ้าใครยังไม่บริสุทธิ์ปุ๊บก็อาบรอบที่หนึ่งอาบรอบที่สองอาบรอบที่สามอาบรอบที่สี่อย่างเงี้ย ผมเข้าใจไหมท่านอาจารย์แบบนี้
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ก็จะทำก็จะทำให้ที่พระองค์สงสัยก็คือมาตรงนี้อีก คราวเดียวจะทำที่สุดทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นการทำที่สุดทุกข์ได้เนี่ยใน
สาธุ
ในทิฏฐธรรมเนี่ยในสภาวะในทิฏฐธรรมเนี่ยก็คือเข้าไปสู่โลมสาสะปัฏฐานป่าดำถูกต้องไหม ท่านอาจารย์เป็นอะไร เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้อีกคราวเดียวแล้วกระทำที่สุดทุกข์ได้ จึงมี สภาวะ ที่ทำได้ในทิฏฐธรรมในการทรงฌาน นะกรณีที่หนึ่ง กรณีสองคือผู้นั้นเรียนต่อศึกษาต่อแล้วก็ไปกระทำที่สุดทุกข์ได้
สาธุ อืม
ในทิฏฐธรรมในระดับ สัญญาเวรสนิโรธหรือเรียนต่อไปที่ วิชาสาอุชานุจนถึงวิชาปริญญาสูตร นะครับแล้วก็กระทำที่สุดทุกข์ได้เห็นปะ เขามีหนึ่งสองสามใช่ไหม เข้าใจคำว่ากระทำที่สุดทุกข์ได้ป่ะท่านอาจารย์
เข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น
สาธุเจ้าค่ะ
เทวดาจึงไปกระทำที่สุดทุกข์ได้ก็คือวิชาพระสกทามี
อ๋อ
ก็มาคราวเดียวแล้วก็เข้าไปตรงนั้น ก็ยังไม่ได้กระทำที่สุดทุกข์ได้ในทิฏฐธรรมที่เป็น ขันธ์ห้าบริบูรณ์ถูกไหมนั่นคือได้แค่ขันธ์สี่ถูกต้องว่า
เจ้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนั่นก็คืองานในเบื้องต้น ถ้ามา สมมุติให้ฟังนะนั่นคืองานในเบื้องต้นแล้วก็มาวิชา สัญญาเวรสมาบัติก็งานในท่ามกลาง เพราะอะไรเพราะก็ยังไม่ได้บริบูรณ์ทั้งสองพระองค์ก็คือในขันธ์สี่ขันธ์ห้าถูกต้องไหมได้ขันธ์สี่แล้วแล้วก็ได้ขันธ์ห้าแล้วมีการเข้ามีการออกแล้วอะไรแล้ว ใช่ไหมจะเข้ายังไงออกยังไงรู้แล้วแต่ยังไม่ถึงทิฏฐธรรมที่เป็นในระบบที่ครอบครองทั้งหมด นั่นคือวิชาปริญญาสูตร ก็คือได้
อืม
ในสภาวะที่ย้อนกลับพระสูตรก็คือศีลนั้นเป็นอริยะ ใช่ไหม สมาธิเป็นอริยะ
ศีลสมาธิ
ปัญญาเป็นอริยะ
ปัญญา
วิมุตติเป็นอริยะแต่ยังไม่ได้วิมุตติญาณทัศนะที่เป็นอริยะถูกต้องไหม
เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะกับสาธุ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์จึงเป็นลำดับลำดับลำดับแบบนี้แล้วถึงจะไปเรียนจนถึงวิชาปริญญาสูตรถึงได้สมบูรณ์ อย่างพวกยังใช้คำว่าสมบูรณ์รู้ยัง
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ก็หมายความว่า ผู้ที่ได้เข้าสู่วิชาเนี่ยก็ต้องกลับเข้าไปเรียนในระบบเข้าไปศึกษาในระบบแล้วใครมาสอนก็ตัวท่านเองเนี่ยระลึกถึงบทธรรมแล้วก็ต้องไป ใช่ไหมส่วนโอกาสที่จะบรรลุธรรมพระองค์ก็ให้ไว้สี่โอกาสเพราะนั้นโอกาสที่ภิกษุผู้มีฤทธิ์ไปแสดงธรรมนี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะคือพระองค์เอง พระองค์ห้ามเรื่องฤทธิ์ทั้งหมด ก็จะเหลืออะไรเหลือเทวดา สหายที่เป็นเพื่อนแล้วก็เทวดาผู้พี่
ผู้พี่
แล้วก็เทวแล้วก็ตัวท่านเองระลึกถึงบทธรรม
ระลึกเอง
ฉะนั้นแต่มันมีทุกอย่างก็จะมีอยู่ในในสภาวะ ว่า ถ้าถ้าท่านระลึกถึงบทธรรมและท่าน ได้ถึงธรรมแล้วท่านจะต้อง เข้าสู่พระนิพพานเข้าไปสู่การเกิด ก็คือเข้าพระนิพพาน ในแต่ละพระองค์แต่ละองค์แต่ละองค์ ใช่ไหมพอระลึกถึงได้แล้วก็ต้องจบกัน
ระลึกถึง
นั่นคือโอกาสสุดท้ายเช่นกัน พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นั่นหมายความว่าอะไร เอาเอาเอาตรงพระสูตรของพระองค์ก่อน แต่ที่พระองค์ให้ไว้นั่นคือสมัยพุทธกาล แต่สมัยในในสภาวะปัจจุบัน นะครับ ในการระลึกถึงบทธรรมนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าผู้ที่ระลึกถึงบทธรรม เหมือนที่ท่านอาจารย์บรรลุเนี่ย ปิ๊งเลย มีขันธ์ห้าอยู่ใช่ไหม
เจ้าค่ะมีขันธ์ห้า
ยังยังไม่ตายเพราะนั้นระลึกถึงบทธรรมปุ๊บยังไม่ตายยังทรงอยู่สภาวะนี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าผู้ที่มีขันธ์สี่เนี่ย
ขันธ์สี่
เขาเป็นกายกายทิพย์อะไรของเขาหรือคนที่กำลังจะใกล้ตายพอระลึกถึงบทธรรมปุ๊บเขาก็ทิ้งสังขารทันทีถูกต้องไหม
เจ้าค่ะระลึกทิ้งสังขารแล้วเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในในสภาวะของ ในขันธ์สี่ ที่ระลึกถึงบทธรรมได้เองก็จะเข้าพระนิพพานทันที เขาเข้าใจอย่างนี้
อ๋อเข้าใจแล้วเจ้าค่ะระลึกบทธรรม
เพราะฉะนั้นศิษย์
ก็โอกาสในที่แคบเลย
ศิษย์ผู้พี่หรือเออศิษย์ผู้พี่หรือศิษย์เพื่อนน่ะเพื่อนเนี่ย
ธรรม
จะมาสอนได้ไหม
ไม่ ไม่ได้
ก็เขาก็บรรลุตู้มเขาก็ไปเลยเขาบรรลุตู้มแล้วเขาจะสอนตรงไหน ไม่บอกว่า
เจ้าค่ะ ระลึกขันธ์สี่ระลึกบทแห่งธรรมเข้าพระนิพพานเลยอ๋อ
เข้าพระนิพพานเลยพอเขาระลึกได้เขาก็เข้าพระนิพพานเลยก็คือหมดหมดเวลาของเขานั่นแหละ
หมดเวลา
หมดเวลาของเขาในชั้นดุสิตที่พระองค์ทรงให้ไว้นะ
ฉันรู้สึก
พอเขาระลึกปุ๊บเขาก็เข้าเลยก็ระลึกแล้วมีตัวตนไหม พอจบปุ๊บมันมีตัวตนมาเข้าพระนิพพานถูกเปล่า
เจ้าค่ะ
เอาแล้วจะมาอะไรอาวรณ์จะมานู่นนี่เนี่ยมันมันใช่ฐานะที่เป็นไปได้ไหมล่ะ
อ๋อ
นึกถึงความจริง
เจ้าค่ะ ไม่ได้แล้ว ณ ขณะนั้นเข้าพระนิพพานเลยเจ้าค่ะ
ไม่ได้แล้วแต่ถ้าท่านอยู่ในทิฏฐธรรมที่ยังมีขันธ์ห้าไม่มีปัญหาเหมือนท่านอาจารย์ทุกองค์อ่ะ เลยถึงเรานี่ก็ไม่ได้เข้าก็ยังตรงอยู่ตรงนี้
มีขันธ์ห้า
ใช่ไหมแต่นี่หมายถึงในระบบของพระองค์ที่ถึง
ยังไม่เข้า
สภาวะสูงสุด คือวิชาปริญญาสูตรการกระทำพระนิพพานเนี่ยท่านอาจารย์กำลังอยู่ในพระนิพพานเป็นที่เป็นการกระทำพระนิพพานให้แจ้งซึ่งอมตะธรรมเนี่ยที่สุดแห่งทุกข์เนี่ย
เป็น
แต่คู่กันอยู่กับขันธ์ห้าก็จะอย่างเนี่ยขันธ์ที่กับขันธ์ห้าขันธ์สี่ก็คือ เวลาท่านเข้าฌานทรงฌานอยู่ท่านอาจารย์ทรงฌานก็อยู่ตรงนั้นแต่มีขันธ์ห้าเนี่ยที่ยังไปไม่ถึง นึกออกไหม
สี่ขันธ์ห้า เจ้าค่ะขันธ์ห้าไปไม่ถึง
อ่ะเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าก็ต้องไปถึงก็ถึงปุ๊บเขาถึงจะเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน ก็คืออยู่ในกายคตาสติตรงฌานอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาแต่ถ้าท่านอยู่ในฌานในวิชาสติปัฏฐานสี่ท่านก็อยู่ในแค่ในตรงฌานตรงนั้นไงน่าไปถึงไง เข้าสู่ระบบไง กายเบาจิตเบาลมมาตาตาปะตะเป็นสันติไง นึกออกยังตรงนี้เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ ขันธ์สี่
แต่ถ้าเข้าไปสู่ระบบ
เข้าสู่
ขันธ์ห้าปุ๊บที่จะต้องไปเชื่อมกับขันธ์สี่ ก็คือกายคตาสติมีการเคลื่อนไหวแล้ว จึงต้องมีทั้งวิชาของสติปัฏฐานสี่และวิชาอานาปานสติเพื่อเชื่อม สองระบบเข้าหากันต่างคตาต่างคตา เพราะนั้นวิชาอานาปานสติจึงอยู่ที่ ขันธ์ห้าด้วย วิชาอานาปานสติจึงอยู่ที่ขันธ์สี่ด้วยเข้าใจยัง
อ๋อ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่าแต่สุดท้ายลมจะดับไง ทำไมถึงดับ นะก็เพราะองค์ตรัสไว้แล้วไงถ้าเข้าไปสู่ในลมอากาศสัพพะก็ดับ ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นดินน้ำไฟลมมาขอได้ไหมในนั้นก็ไม่มีอะไรหมดเลย ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ลมก็ดับ วิชาของสภาวะที่เข้าไปนักขณะนี่เอาเฉพาะในสมาธิที่คุยนี่ในสมาธิอยู่นะยังไม่ได้มาสมาธิเคลื่อนไหว ก็คือยังไม่ได้มากายคตาสติ เพราะนั้นเขาจะเชื่อมต่อตรงนี้แล้วลมก็จะดับ ดับปุ๊บการทรงฌานก็จะทรงอยู่แต่ถ้าเข้าอยู่ปัจจุบัน เข้าอยู่ปัจจุบัน มีวิชากายคตาสติแล้ว ใช่ไหม มีวิชาอานาปานสติแล้วมีวิชากายคตาสติใช่ไหมวิชาสติปัฏฐานติเชื่อมกันหมดแล้ว
อ๋อ
ในส่วนในในส่วนนอกนอกส่วนนอก อนุโลมปฏิโลมอนุโลมปฏิโลม
เชื่อมหมด
เคยทำได้หรือยัง ท่านอาจารย์เคยทำได้หรือยัง
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ทำได้แล้วเจ้าค่ะ ในกายคตาสติที่เป็นขันธ์ห้าเจ้าค่ะ
ใช่ไหมในเมื่อ ใช่ถ้าเมื่อเมื่อเมื่อทำได้ปุ๊บเนี่ยสภาวะ เป็นยังไง ที่ท่านอาจารย์เคยสัมผัส
ทรง ทรงฌานเจ้าค่ะ ในสู่ใน ในสู่นอก นอกสู่นอก ถ้าเป็นขันธ์ห้า ในองค์ของกายคตาสติคือทรงฌานเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แต่ยังเป็นขันธ์ห้าอยู่
ดูแล้วเคลื่อนไหวไหม
เคลื่อน
ลืมตาไหม
เคลื่อนไหวลืมตาใช่เจ้าค่ะเคลื่อนไหว
อ่าเพราะนั้นเขาจะลืมตาเคลื่อนไหวทำกิจประจำวันเหมือนกับอยู่ในฌาน
เคลื่อนไหว
นึกออกไหมเขาเคลื่อนไหวอยู่นะ
ลืมตา
แต่มีองค์ธรรมเนี่ยอยู่ตลอด
เหมือนอยู่ในฌาน
ชั่วขณะอาจจะหนึ่งนาทีสองนาทีหรือสิบวินาทีสิบห้าหรือห้าวินาทีหรือสองวินาทีสามวินาทีก็อยู่เป็นไปได้หมด เพียงแวบหนึ่งเพียงแวบหนึ่งเพียงแวบหนึ่ง นั่นหมายถึงอินทรีย์ ที่มีกำลัง แหมพอเข้าใจไหมท่านอาจารย์แบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะโยง โยงเข้าหาระบบของพระองค์ เพราะฉะนั้นในในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสพระสกทามี ที่จะมาโลกนี้อีกคราเดียว
สุภาษะ
ก็คือมาเป็นมนุษย์แล้วก็มาได้รับธรรมตรงเนี้ยแล้วก็กลับขึ้นไปก็คือบรรลุในวิชาขันธ์สี่ แต่ยังไม่ได้บรรลุวิชาขันธ์ห้าเข้าใจยัง
ขันธ์ ขันธ์สี่
ได้ในขันธ์สี่แต่ไม่สามารถทรงสภาวะอยู่ในขันธ์ห้าณปัจจุบันได้ เพราะยังอะไรเพราะยังไม่กระทำที่สุดทุกข์ได้ใช่ไหม ได้เฉพาะในขันธ์สี่ใช่ป่ะ
ขันธ์ อ๋อ ได้ในขันธ์สี่
แต่ขันธ์ห้ายังไม่ได้
ขันธ์ห้า
ใช่ก็ได้ในขันธ์สี่ไง
ขันธ์ห้ายังไม่ได้ เพราะต้องได้ขันธ์ห้าในทิฏฐิธรรม
ยังไม่ได้
แต่ในทิฏฐิธรรมท่านยังไม่ได้ในขันธ์ห้า
ใช่
เจ้าค่ะ ต้องกลับมารับใช้กรรมที่เป็นกรรมเก่าเสียก่อนในขันธ์ห้า
ใช่
ต้องมาทิ้งขันธ์เสียก่อนในขันธ์ห้า
ใช่
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ถูก เพราะนั้นก็ต้องมาได้รับทุกสิ่งก็หมายความว่าเวลาบรรลุเนี่ยบรรลุเลยคือในขันธ์สี่เนี่ยเขาบรรลุไปแล้ว ถูกไหม แต่ในขันธ์ห้าในปัจจุบันที่ยังทรงอยู่เนี่ยยังไม่ได้บรรลุ ก็คือยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเพราะพอมียังมีชีวิตเขาก็ยังใช้ชีวิตในปัจจุบันของเขาใช่ไหมเช่นมีลูกมีเมียมีครอบครัว ทำงานบริษัทหรือทำอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นคนเฒ่าคนแก่คนชราคนอะไรก็ได้เพราะนั้นเขาก็จะต้องกระทำที่สุด ทุกได้ วันใดวันหนึ่ง หรือก่อนจะหรือก่อนจะทำกาละ
ใช้ ขันธ์
นึกออกไหม
ห้า
อ๋อมันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังเขาวุบทีเดียวเขาจบของเขาเลยนะ
กระทำที่สุด
แล้วก็ไปพร้อมขันธ์สี่เลย นั่นก็คือเข้าพระนิพพาน
ที่
มันนึกออกไหม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
แต่ แต่ในขันธ์ในขันธ์สี่เนี่ยเขาจะต้องไปเข้าตามระบบวิชาที่หนึ่งวิชาสองวิชาสามวิชาสี่ ใช่ไหมจนเข้าวิชาพระสกทาคามีอันนั้นหมายถึงถ้าไม่ได้ทรงฌาน ขณะที่กำลังจะทำการละ แต่ถ้าทรงฌานปุ๊บเขาจะพรึดไปทันที นั่นหมายความว่าเขาทำก็กระทำที่สุดทุกได้แล้ว แต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็คือต้องไปเรียนแบบนี้เหมือนกัน เพราะขันธ์ห้าของเขายังไม่บริบูรณ์เขาต้องไปเข้าสู่ระบบของพระองค์คือมาโลกนี้คราวเดียวซึ่งไปเป็นเทวดาเช่นกัน และมาโลกนี้คราวเดียวก็มาเป็นมนุษย์เช่นกัน ครั้งแรกที่มานี่เพราะมาเป็นมนุษย์ ก็อยู่ในโลกใบนี้เช่นกันในโลกของขันธ์ห้า แต่ว่าเออตายทำกาละปุ๊บยังไม่สามารถเพราะไม่ได้ส่งฌานเนื่องจาก ไม่ได้ทำสมาธิต่อเนื่องต่อเนื่องใช่ไหมถึงจะมากราบครูบาอาจารย์บ้างไม่มาบ้าง แล้วก็ไม่ได้ ท่องพระสูตรบ้างไม่ได้เรียนธรรมต่อแม้ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ทำสมาธิ นี่แหละต้องมาเริ่มใหม่ ก็คือไปตามระบบ หนึ่งกัปก็หนึ่งแสนปี สองกัปสี่กัปห้าร้อยกัปเนี้ยจนถึงวิชาพระ โสดาปัตติผลก็บวกเข้าไปอีก ใช่ไหมแล้ววิชาพระตถาคตก็นี่ก็คือต้องอยู่ไปอย่างนี้จนกระทั่งเข้าสู่ระบบขององค์แล้วก็เข้าพระนิพพาน นั่นก็คือที่พูดนี่ก็คือเป็นระบบของสี่แต่ในขันธ์ห้าที่มีอยู่ มีโอกาสแต่ไม่ได้ทำถูกไหม
สาธุเจ้าค่ะ
นั่นเพราะกรรมนั่นเพราะบุญ ท่านก็ไม่ได้ทำต่อพอไม่ได้ทำต่อก็คือท่านก็ติดอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ไม่ได้ทำในขันธ์ห้า
มันก็ไม่ได้ทำไงขันธ์ห้าไงเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็คือไม่มีทางที่จะ
เพราะยังไม่มีขันธ์ห้า
เข้าในที่จะทำในขันธ์ห้าได้ถูกต้องไหม
เจ้าค่ะต้องโลกมนุษย์เท่านั้นใช่เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ก็ต้องโลกมนุษย์ไง
เจ้าค่ะ
ถ้าท่านต้องบรรลุที่โลกมนุษย์ไปเชื่อมพระสูตรกันจะรู้อ๋อต้องบรรลุที่โลกมนุษย์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าไม่บรรลุในขันธ์ห้าที่โลกมนุษย์ท่านจะเข้ากายคตาสติที่เป็นระบบสมบูรณ์ขององค์ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เลยเจ้าค่ะน้องกับสาธุเจ้าค่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ใช่ฐานะท่านไม่ได้ฝึกอะไรมาให้มาถึงตรงนี้ แล้วท่านจะมากล่าวตู่ทำพระองค์ไม่ได้แล้ว ผิด นะเพราะนั้นจึงเหมือนเป็นสิ่งที่ก้ำกึ่งทั้งหมดในเวลาพระองค์ตรัสเพราะเรามีพระสูตรยืนยันใจแค่นี้ ใช่ไหมหรืออาจจะมีมากกว่านี้แต่ยังหาไม่เจอ นะครับ อันนั้นก็ก็มีความรู้เท่าแค่นี้แหละ ก็พอที่จะ เชื่อมโยงพระสูตรแล้วก็อธิบายตามธรรมให้ฟังได้ เข้าใจไหมท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ เข้าใจเจ้าค่ะ ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเลยเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นอย่างอย่างพระสูตรต่อมาที่เป็น เทวดาปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์
ความผ่องแผ้ว
เห็นไหมความผ่องแผ้ว นะเพราะฉะนั้นในสี่ประการที่ที่เทวดาต้องปฏิบัติ ก็มีอะไรบ้าง นะเพราะฉะนั้น อ่านแบบง่ายๆเลยอ่านท่านอาจารย์อ่านแล้วกันเราเก็บคอนิด
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ใน ในสี่เทวดาปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์ ความผ่องแผ้ว เทวบทสี่ประการ สาวัตถีนิทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวบท ข้อปฏิบัติของเทวดา ของพวกเทพสี่ประการนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย ผู้ยังไม่บริสุทธิ์ เพื่อความผ่องแผ้วของสัตว์ทั้งหลาย ผู้ยังไม่ผ่องแผ้ว เทวบทสี่ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นผู้จำแนกธรรม นี้เป็นเทวบทของพวกเทพ เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย ผู้ยังไม่บริสุทธิ์ เพื่อความผ่องแผ้วของสัตว์ทั้งหลาย ผู้ยังไม่ผ่องแผ้วประการที่หนึ่ง อีกประการหนึ่ง
สาธุท่านอาจารย์เพราะฉะนั้นตรงนี้พระองค์ตรัสอย่างนี้ก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าเทวดาทุกระดับ นะครับก็รวมไปถึงวิชาของพระสกทาคามีด้วย พระอนาคามี แล้วก็เทวดาที่เป็นในระดับของ วิชาของพระโสดาปัตติผลด้วยเช่นกัน ครับพระองค์ รวมตัดรวมแล้วก็เป็นเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละก็คือให้ความสำคัญให้ความ ที่เชื่อมั่นในธรรมพระองค์ และก็เชื่อในปัญญาคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองก็คือศรัทธา ใช่ไหมวิริยะสติสมาธิปัญญาที่พระองค์ทรงให้นี่แหละเพื่อให้เข้าสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงเพราะฉะนั้น พระองค์จึงไม่ให้คลอนแคลนถ้าศรัทธาคลอนแคลนก็ไปไม่ถึงเข้าใจยังเพราะฉะนั้นใครที่ยังไหว้นู่นไหว้นี่กราบนู่นนี่เชื่อนู่น จะทำได้ไงล่ะ นะครับศีลก็ไม่บริบูรณ์ นะครับเอาเชิญต่อท่านอาจารย์สาธุ
น้อมกับสาธุเจ้าค่ะ อีกประการหนึ่ง อริยสาวกประกอบด้วยธรรม เลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ประกอบด้วย ความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม นี้เป็นเทวบทของพวกเทพประการที่สองเจ้าค่ะ
สาธุ ก็ที่บอกก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละนะครับเพราะนั้นต้องบริบูรณ์และเคารพพระองค์ เชื่อในคำสอนของพระองค์เพราะนั้นพระองค์ก็จึงมองทั้งหมดไปที่ วิชาปริญญาสูตรทั้งหมด นะครับเป็นประการสำคัญ ส่วนวิชาของ สัญญาวิโรธสมาบัติ ครับอันนั้นคือเบื้องต้นเบื้องต้นของคำว่าวิมุตติผู้ที่ได้วิมุตติที่เบื้องต้นของพระสัตบุรุษ ที่สามารถกล่าวบอก สอนพระธรรมได้ เห็นไหมแต่ยังไม่ถึงวิชาสุดก็คือ สภาวะของสัญญาวิโรธสมาบัติ นะครับพระองค์จึงให้มองตรงนี้ ให้เห็นตรงนี้ดังนั้นการเดินทางจึงจะต้องเดินทางต่อ ครับแล้วก็เคารพในองค์ธรรมของพระองค์เคารพใน พระองค์เคารพใน ธรรมพระองค์ที่ทรงแสดงไว้แล้วก็เคารพพระอริยสาวกที่อยู่ในระบบของศีลขันธ์สมาธิขันธ์
ธรรมพระสงฆ์
ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์และก็วิมุตติญาณทัศนะขันธ์
วิมุตติญาณทัศนะ
เห็นไหมพระองค์จึงให้ระลึกถึงขันธ์เนี่ยคือผู้ที่มีขันธ์ห้าอยู่แล้ว
ขันธ์ห้า
ที่สามารถจะกล่าวสอนบอกได้ส่วน องค์แทนพระองค์พระองค์ก็ตรัสแล้วก็คือธรรมวินัยพระธรรมของพระองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกก็คือองค์แทนของพระองค์นั่นแหละ เอาเชิญท่านอาจารย์ต่อ
น้อมกราบเจ้าค่ะ องค์ที่สามท่านอาจารย์กล่าวกล่าวไปแล้วเจ้าค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะส่วนองค์ที่สี่อีกประการหนึ่งอริยสาวกประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วไม่ขาดเป็นต้นเพื่อสมาธินี้เป็นเทวบทของพวกเทพเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่บริสุทธิ์เพื่อความผ่องแผ้วของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่ผ่องแผ้วประการที่สี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวบทของพวกเทพสี่ประการนี้แลเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่บริสุทธิ์เพื่อความผ่องแผ้วของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่ผ่องแผ้วอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ เพราะนั้นอริยสาวกพระองค์ใช้คำว่าอริยสาวก นะเพราะนั้นองค์สุดท้ายของอริยสาวกก็คือเราอยู่กันด้วยศีล ศีลเป็นเครื่องประกันความบริสุทธิ์หมดเพราะนั้นถ้าศีลขาดแล้วศีลด่างพร้อยทะลุศีลไม่บริบูรณ์ ศีลลามกมันก็ไม่ได้แล้ว แม้ต้องไปอยู่กับมารมารลามก นะครับเพราะนั้นพระองค์จึงให้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ศีลหมดศีลจึงเป็นเครื่องประกันความบริสุทธิ์หมดเลย ที่เป็นไปเพื่อสมาธิถ้าศีลไม่ได้สมาธิ ก็ไม่ได้ ปัญญาก็สาม ใช่ไหมปัญญาก็ไม่เกิด นั้นต้องมีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ องค์วิมุตติก็ไม่เสื่อม เพราะนั้นทุกอย่างจึงต้องเชื่อมเข้าหากัน อยู่ที่ขันธ์ห้าเป็นหลัก พอเข้าใจอย่างนี้
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ เข้าใจเจ้าค่ะ กราบสาธุเจ้าค่ะ
เพราะนั้นต้องได้ขันธ์ห้านะในองค์ของ เทวดาที่เป็นวิชาพระสกทามีก็เช่นกันต้องบรรลุที่ขันธ์ห้าก่อน เห็นไหมแล้วถึงจะไปสร้างความบริบูรณ์ทั้งหมดที่ขันธ์ห้าและขันธ์สี่ และขันธ์สี่ก็ต้องไปทำให้บริสุทธิ์ถ้าไม่บริสุทธิ์ก็เข้าพระนิพพานไม่ได้นึกออกยัง
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ต้องบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว
เพราะนั้นเขามีงานทำไหมเขาต้องมีงานทำไหมข้างบน
มีเจ้าค่ะ
กันดูสิต้องมีนะ
มีเจ้าค่ะ
มีงานเขาต้องเข้าใจเขาตั้งสมาธิของเขาจนกว่าเขาจะระลึกได้สุดท้ายแล้วก็เข้าพระนิพพานเลย
อ๋อ
เห็นไหม นึกออกไหม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
พอระลึกได้สุดท้ายโอ้หมดเวลาพอดีก็คือเขาอาจจะอยู่มาหนึ่งล้านกัปก็ได้สมมตินะ ไม่ว่าใคร หนึ่งล้านสองล้านสามล้านหรือสี่ล้านหรือกี่กัปก็แล้วแต่หรือกี่กัปก็แล้วแต่อายุของแต่ละพระองค์ ที่คำนวณเวลามาเพราะฉะนั้นจึงมีเรื่องละเอียดอ่อนของราคะโทสะโมหะ มีเรื่องของเวทนามีเรื่องของทิฏฐิ มีเรื่องของอนุสัยเข้ามา มานะทั้งหลายแหละ นะในความยินดีความเพลินจึงบวกเข้าไปบวกเข้าไปบวกไปเต็มไปหมดเลย นะครับพอเข้าใจไหมท่านอาจารย์แบบนี้แต่ที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ย เป็นเพียงเล็กๆเองนะ นั้น บอกว่าชีวิต เทพพรหมเทวดาอายุยืนยาว ก็เหมือนกันสัตว์โลกก็อายุยืนยาว แต่ยืนยาวในไหนในนรก ในเดรัจฉานในเปรต เห็นไหม แต่พอมาเป็นคนปุ๊บก็ตามระบบพระองค์ จะอยู่ ศีลบริบูรณ์อ้าวท่านมีศีลทำไมท่านอยู่ตั้งแปดหมื่นปีล่ะ พอศีลเริ่มด่างพร้อยเริ่มไม่ค่อยดีกุศลก็มาหมดเอาเหลือสี่หมื่น เห็นไหมมนุษย์มนุษย์ตามที่พระองค์ตรัส จนทั้งลดลงมาเหลือปัจจุบันร้อยร้อยปีโดยเฉลี่ย ใช่ไหมจากแปดหมื่น สี่หมื่น ใช่ไหมลงไปตั้งห้าพัน ลงมาแล้ว ใช่ไหม ไหลลงมาลงมา แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีช่วง สามหมื่นสองหมื่นนะเขาก็มีของเขานั่นแหละ ห้าพัน ก็มีช่วงสี่พันสามพันสองพันเขาก็ลงมาลงมาจนถึงร้อยปี แต่ว่าโดยความเป็นจริงคือส่วนใหญ่ โดยเฉลี่ย นะครับ อาจารย์ท่านอาจารย์แบบนี้
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ เข้าใจเจ้าค่ะ กราบสาธุเจ้าค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ พระเทวดาจะหมดอายุอย่างนี้เป็นเทวดาปุถุชน เวลาเขาจะหมดอายุ ก็ตามนั่นแหละ ที่ผมให้ตัดไว้ใน พระสูตรขององค์ นะก่อนตายจะมีลักษณะเป็นไง ที่ก็อาจที่อยู่ มีความสุขเพราะเทวดาก็บางบางพวกก็ คิดว่าไม่ตายอย่างผม อยู่กันมาหลายกับหลายกันเพราะฉะนั้นการสร้างความดีจึงใช้เวลามาก แม้ว่าจะ